แต่ละแห่งอย่างอุโมงค์บางซื่อเราจะรับน้ำได้ประมาณ 60 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ในระหว่างที่โครงการเรายังไม่สมบูรณ์เราก็ได้มีงานที่เป็นระบบโมบายเครื่องสูบน้ำแบบโมบายแล้วก็มีทีมงานที่ใช้แรงงานไปเปิดหน้าตะแกรงที่รับน้ำให้ลงถนนให้เร็วเราก็จะมีการประสานงานว่าฝนตกหนักท่วมที่ไหนการส่งหน่วยโมบายติดตั้งเครื่องสูบน้ำไปเร่งระบายออกจากพื้นที่
นี่คือเป็นระบบ pipe jacking กทมก่อสร้างมาเพื่อรับน้ำจากแยกเกษตรเพื่อลดปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นจากแยกเกษตรขึ้นมาแล้วคือเราใช้ระบบการดึงน้ำโดยตรงจากแยกเกษตรมาถึงนี่เลยครับแล้วปล่อยลงของลาดพร้าวอันนี้ครับผม เราจะมีเหมือนกับว่าเครื่อง generator ตัวหนึ่งเพื่อเป็นการ support ในกรณีไฟดับเมื่อไฟดับแล้วเครื่องนี้เครื่อง generator จะทำงานทำให้เครื่องสูบน้ำเนี่ยสามารถทำงานต่อได้ครับผม